ตำนาน ผีเปรต เงาตะคุ่มแห่งกรรมที่หิวโหยไม่มีวันสิ้นสุด ในโลกแห่งความเชื่อที่ซ้อนทับอยู่กับโลกแห่งความจริง มีเรื่องเล่าขานถึง ผีเปรต อสุรกายตนสูงเทียมฟ้า คอเล็กเท่ารูเข็ม ปากเท่าร่องมะเขือ ดวงตาดำมืดไร้แวว ส่งเสียงร้องโหยหวน ด้วยความหิวโหยที่ไม่มีวันดับ เป็นเงาตะคุ่มแห่งกรรมที่คอยตอกย้ำถึงบาปที่เคยกระทำไว้ในชาติก่อน ตำนานผีเปรตไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าสำหรับเด็กๆ หากแต่เป็นบทเรียนอันน่าสะพรึงกลัว ถึงผลของการกระทำ ความตระหนี่ถี่เหนียว การละโมบโลภมาก และการอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ วิญญาณที่ต้องกลายเป็นเปรต คือผู้ที่เคยใช้ชีวิต ด้วยความเห็นแก่ตัว ไม่เคยรู้จักการให้ และไม่เคยสำนึกในบุญคุณของผู้ใด พวกเขาจึงต้องชดใช้กรรม ด้วยความหิวโหย ที่เผาผลาญทั้งร่างกาย และจิตวิญญาณไปชั่วนิรันดร์ ที่มาแห่งความหิวโหย บาปกรรมที่นำไปสู่ร่างเปรต เรื่องเล่าถึงที่มาของผีเปรตนั้น มีหลากหลาย แต่โดยรวมแล้ว มักเกี่ยวข้องกับอกุศลกรรมที่ผู้ตายได้ก่อไว้ในชาติภพก่อน ความตระหนี่ถี่เหนียวอย่างสุดขั้ว ผู้ที่ในขณะมีชีวิต หวงแหนทรัพย์สมบัติ ไม่เคยทำบุญให้ทาน ไม่เคยช่วยเหลือผู้อื่น แม้ตนเองจะร่ำรวยล้นฟ้า เมื่อตายไปจิตวิญญาณจะถูกทรมานด้วยความหิวโหย ไม่มีอาหาร หรือน้ำใดๆ สามารถดับกระหายได้ร่างกายจึงผอมสูง คอเล็ก ปากกว้าง เพื่อสื่อถึงความอยากที่ไม่มีวันเต็ม การละโมบโลภมาก ผู้ที่โกงกิน ทุจริต เอาเปรียบผู้อื่น สะสมทรัพย์สิน ด้วยความไม่สุจริต เมื่อตายไปกรรมเหล่านั้นจะตามสนองทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นเปรต ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด การอกตัญญูต่อบุพการี ผู้ที่ไม่เคารพไม่ดูแล หรือทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ถือเป็นบาปหนักที่ส่งผลให้ต้องกลายเป็นเปรต พวกเขาจะถูกทรมานด้วยความรู้สึกผิด และความหิวโหยที่รุนแรง ราวกับหัวใจถูกกัดกิน การดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา ผู้ที่ลบหลู่ดูถูกหรือทำลายศาสนา หรือผู้ทรงศีล ก็อาจต้องประสบกับกรรมที่หนักหนา จนกลายเป็นเปรต ที่ต้องทนทุกข์ทรมาน จากการกระทำของตนเอง การผิดศีลข้อสำคัญ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกามการพูดเท็จ และการดื่มสุราเมรัย หากกระทำอย่างหนัก โดยไม่สำนึกผิด ก็อาจเป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรม ลักษณะอันน่าสยดสยอง ร่างกายที่ถูกทรมานด้วยความหิวโหย ลักษณะทางกายภาพของผีเปรตเป็นสิ่งที่น่ากลัว และสื่อถึงความทุกข์ทรมานที่พวกเขาได้รับ รูปร่างสูงชะลูด เปรตมักถูกบรรยายว่ามีรูปร่างสูงมาก ราวต้นตาล หรือสูงเสียดฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาที่สูงเกินเอื้อม และความว่างเปล่าภายใน คอเล็กเท่ารูเข็ม คอที่เล็กจนอาหารและน้ำไม่สามารถไหลลงไปได้ สื่อถึงความหิวโหย และกระหายที่ไม่มีวันได้รับการเติมเต็ม ปากกว้างเท่าร่องมะเขือ ปากที่ใหญ่โตแต่ไม่สามารถกินอะไรได้สะท้อนถึงความอยากที่ไม่สามารถสนองได้ ดวงตาดำมืด ดวงตาที่ไร้แววบ่งบอกถึงความทุกข์ทรมานทางจิตวิญญาณ และความสิ้นหวัง ร่างกายผอมแห้ง เนื้อหนังเหี่ยวแห้งเห็นแต่กระดูก แสดงถึงความอดอยากและการถูกกัดกินจากภายใน ส่งเสียงร้องโหยหวน เสียงร้องที่เจ็บปวด และทรมานเป็นการสื่อสารถึงความทุกข์และความต้องการความช่วยเหลือที่อาจไม่มีใครสามารถให้ได้ การปรากฏตัวและพฤติกรรม เงาแห่งกรรมที่คอยติดตาม ผีเปรตมักปรากฏตัวในที่เปลี่ยว ที่มืดมิด หรือในบริเวณวัดวาอารามบ้างก็ว่าปรากฏให้เห็นเฉพาะในเวลากลางคืน หรือในช่วงที่มีงานบุญ ราวกับต้องการขอส่วนบุญ เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมาน การขอส่วนบุญ เชื่อกันว่าเปรตจะปรากฏตัวในงานบุญต่างๆ เพื่อหวังจะได้รับส่วนบุญที่ญาติพี่น้อง หรือผู้ใจบุญอุทิศให้ การหลอกหลอน บางครั้งเปรตก็ปรากฏตัวเพื่อหลอกหลอนผู้คน โดยเฉพาะผู้ที่เคยมีกรรมร่วมกัน หรือผู้ที่กระทำความชั่วคล้ายเป็นการเตือนสติถึงผลของการกระทำ การร้องขอความช่วยเหลือ เสียงร้องโหยหวนของเปรต อาจเป็นการร้องขอความช่วยเหลือ ให้ผู้คนทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เพื่อให้พวกเขาได้พ้นจากความทุกข์ทรมาน บทเรียนจากเงาตะคุ่ม สู่การสร้างบุญและละเว้นบาป ตำนานผีเปรตไม่ได้มีไว้เพียงแค่ให้หวาดกลัว หากแต่เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังให้มนุษย์ตระหนักถึงผลของการกระทำ การให้ทานและการทำบุญ เรื่องราวของเปรต สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น และการทำบุญเพื่อลดความตระหนี่และสร้างกุศล ความกตัญญู การดูแลเคารพและทดแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นสิ่งที่พึงกระทำเพื่อหลีกเลี่ยงกรรมหนักที่จะนำไปสู่การเป็นเปรต การละเว้นความชั่ว การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การไม่ละโมบโลภมาก และการประพฤติในศีลธรรมเป็นหนทางแห่งความสุขและความพ้นทุกข์ การอุทิศส่วนกุศล การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่อาจกำลังทนทุกข์อยู่ในอบายภูมิ เป็นการแสดงความรักและความเมตตา เงาตะคุ่มของผีเปรตจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกรรมที่คอยย้ำเตือนให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท สร้างสมแต่ความดีละเว้นความชั่วทั้งปวงเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกลายเป็นผู้ที่หิวโหยไม่มีวันสิ้นสุด ในภพภูมิอันน่าสะพรึงกลัวนั้น คุณเชื่อหรือไม่ว่าเงาตะคุ่มที่คอยหลอกหลอนในความมืดอาจเป็นผลของการกระทำของเราเองในอดีต และคุณจะเลือกที่จะสร้างกรรมเช่นไรเพื่อที่จะไม่ต้องเผชิญกับความหิวโหย ที่ไม่มีวันดับในภพภูมิของเปรต
คุณคิดว่าเรื่องที่เล่าไปมันแค่ตำนานจริงเหรอ เล่าทุกตำนาน เรื่องเล่าที่ไม่มีวันตาย กดติดตามไว้ แล้วลองคิดดูอีกที